มาพบกับกฎหมายแรงงานวันละฎีกา ประจำวันที่ 5 กันยายน 2565 นะครับ ก็จะมีฎีกาอยู่หลายตัวที่หยิบมา ก็จะเป็นเรื่องที่ ถ้าเราทำสัญญาประนีประนอมยอมความ หรือกำหนดข้อตกลงในเรื่องใดก็แล้วแต่นะครับ ที่มัน ขัดกับกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ย มันก็จะไม่มีผลบังคับใช้หรือตกเป็นโมฆะนั่นเองนะครับ มาดูฎีกาชุดแรกก่อนคือฎีกาที่ 283/2516 เป็นฎีกาที่ประชุมใหญ่ และฎีกา 3583/2524 นะครับ ก็จะสรุปไว้ในลักษณะ เดียวกันเลยก็คือ สัญญาประนีประนอมยอมความใด เช่น สัญญาประนีประนอมยอมความเกี่ยวกับเรื่องค่าชดเชยนะครับ ที่ทำขึ้นผิดแผกแตกต่างไปจากกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ตกเป็นโมฆะใช้บังคับไม่ได้ครับ มาดูฎีกาตัวแรกก่อนนะครับฎีกาที่ 283/2516 ที่ประชุมใหญ่เนี่ยประกาศของคณะปฏิวัติ ฉบับที่ 19 คือกฎหมายแรงงานฉบับที่2เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์ต่างๆ อัน อาจจะเกิดความไม่เป็นธรรมต่อลูกจ้าง เป็นการคุ้มครองและอำนวยประโยชน์แก่ลูกจ้าง ทั้งป้องกันไม่ให้เกิดความระส่ำระสายในการเศรษฐกิจของประเทศ และความสงบสุขของบ้านเมือง ประกาศคณะปฏิวัติดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นกฎหมายเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย สัญญาประนีประนอมยอมความ ใดที่ทำขึ้นผิดแผกแตกต่างไปจากกฎหมายดังกล่าวตกเป็นโมฆะครับ ทำนองเดียวกับฎีกาที่ 3583/2524 ก็จะวางหลักไว้ว่าสัญญาประนีประนอมยอมความเกี่ยวกับค่าชดเชย ที่ทำขึ้นผิดแผกแตกต่างไปจากกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ย่อมตกเป็นโมฆะใช้บังคับไม่ได้นะครับสองฎีกาเนี่ยก็มี ความออกมาทำนองเดียวกันวางหลักไว้นะฮะทำนองเดียวกันก็คือ ข้อตกลงไหนก็ตาม ที่ขัดหรือแย้งกับกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยตกเป็นโมฆะใช้บังคับไม่ได้นั่นเองนะฮะ บทเรียนจากฎีกาสำหรับ HR และหัวหน้างานก็ขออนุญาตสรุปแบบนี้ กฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยเป็นกฎหมายที่เกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะครับเป็นกฎหมายที่มีโทษทางอาญาด้วย การทำข้อตกลงใดระหว่างนายจ้างลูกจ้างที่ขัดต่อกฎหมายเนี่ยย่อมทำให้ข้อตกลงนั้นไม่มีผลบังคับใช้คือมันเป็นโมฆะนั่นแหละนะครับ 2ก็คือนายจ้างลูกจ้างจะทำสัญญาประนีประนอมยอมความใดก็ตาม ที่ทำผิดแผกแตกต่างไปจากกฎหมายคุ้มครองแรงงานกำหนดไว้ไม่ได้ครับไม่เช่นนั้นมันก็จะมีผลตามข้อหนึ่งที่ว่าคือ มันบังคับใช้ไม่ได้ข้อตกลงนั้นเป็นโมฆะนะครับ 3. สัญญาประนีประนอมยอมความเนี่ย จะต้องมีวัตถุประสงค์ของการจัดทำที่ไม่ขัดหรือแย้งกับกฎหมายแรงงานนะครับ เช่นทำสัญญาทำข้อตกลงกันว่าระยะเวลาเดินทางของลูกจ้าง ที่เป็นพนักงานขับรถที่ขับมาจากบ้านของผู้บริหารมายังบริษัทเนี่ยนะครับ และระยะเวลาเดินทางไปจากที่ทำงานกลับไปบ้านพักของผู้บริหารของพนักงานขับรถเนี่ยไม่ถือว่าเป็นเวลาทำงาน จึงงดการจ่ายค่าทำงานล่วงเวลา ทั้งที่ต้องทำงานล่วงเวลาเนี่ยเป็นสัญญาที่ตกลงให้มีผลอันขัดต่อกฎหมายที่กำหนดไว้ถือเป็นโมฆะนะครับ อันนี้ก็สามารถดูฎีกาที่ 1390/2537 ประกอบไปด้วย HR เราคงต้องระมัดระวังให้ดีครับ การทำข้อตกลงใดๆกับลูกจ้างเนี่ยลูกจ้างก็จะเป็นฝ่ายที่อาจจะไม่รู้ข้อกฎหมายไม่รู้แนวปฏิบัติ ไม่เท่ากับคนทำงาน HR ดังนั้น HR คงต้อง ซื่อสัตย์กับวิชาชีพนะครับ จะกำหนดระเบียบกติกาใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ถ้ามันเป็นลักษณะของการเอาเปรียบลูกจ้างแล้วมันขัดต่อกฎหมายเนี่ยก็แสดงว่า HR เองเนี่ยอาจจะ ทำให้บริษัทเนี่ยเป็นฝ่ายที่ทำผิดกฎหมาย ต้องบอกว่าไม่มีบริษัทไหนหรอกครับที่เขาอยากจะทำผิดกฎหมาย ดังนั้น ถ้าสมมติว่า HR เองเป็นฝ่ายเสนอว่าเอาแบบนี้สิบริษัทได้ประโยชน์นะครับ ทั้งที่รู้ว่ามันเป็นการเอาเปรียบพนักงานเนี่ยนะครับมัน ถือว่าไม่ซื่อตรงกับวิชาชีพของตัวเองเนาะ แต่ว่า ถ้าจะต้องไปบริหารจัดการในเรื่องใดนะครับเพื่อลดต้นทุนเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็มันจะต้องไม่ขัดหรือแย้งกับกฎหมายนั่นเองนะฮะ และหัวหน้างานก็คงจะต้องปฏิบัติในลักษณะเดียวกัน แน่นอนว่าหัวหน้างานก็มีความจำเป็นที่จะต้องรู้ตัวกฎหมายด้วยเช่นเดียวกันก็หวังว่า สิ่งที่นำเสนอใน EP นี้จะเป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายเลยก็คือทั้ง HR นะครับทั้งหัวหน้างานอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝั่งของ ลูกจ้างนั่นเองจะได้รู้สิทธิ ของตนเองครับ